แน่นอนเลยพี่ผมห้าร้อย ไอ คิว เลยนะ ติดลบด้วย <laughs>
นี่ไงคุณเจก็แรงรถไม่ใช่เหรอเล่นกับ เล่นกับน้องโตได้
เฮ้ยมันจะมาแย่งเราอ่ะ
โอ้โหเงียบว่ะ พี่เลยไปนู่นนะ
เอา โอ้โหไอ้เหี้ยให้แต่สไนกูเซนติสองกระบอก ให้แต่สไนกู ต้องออกว่ะ
ตึกผมก็มีคนนะ
ผมไปหาพี่เจนะ บ้านนี้มีคนนะพี่
Contact.
ผมมีแต่สไน
Enemy taken out. Let's go this way.
ผมเซนติมา
ตึกนี้มีไหมตึกนี้มีไหมผมเข้าไปแล้วเอ้ยมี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 
มีมีพี่มีมีมี
น็อกตาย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  มีคนมามีคนมา ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินพี่ได้ยินผมขอปั๊มก่อน
ฝั่งฝั่งนี้แหละ
Recharging my shields.
โอเคพี่ พี่ไม่เล่นอะไรนะเซนติเหรอไม่ใช่เออพี่เมื่อกี้พี่ใช้ปืนอะไรยิงมันนะ ลองโบเหรอ อ๋อผมเห็นละ
Target over there.
บ้านนี้มีนะพี่
Making contact with enemy.
ตรงนี้มันอยู่ตรง นี้เลย
Hostile close. They spotted me.
โอ้โหยิงโดนด้วย
I'm taking shots. Recharging my shields.
เฮ้ยพี่มันมันไป เนี่ย
Might be something good this way.
เข้าเนี้ยเข้าเนี้ยไอตัวนี้เข้าเนี้ยเนี่ยเนี่ยด้านบนเนี่ย
มันไปแล้ว เฮ้ยตามพี่เจ เฮ้ยหลังเขา
Hostile.
เฮ้ยหลังมาหลังมาคุณเจ
I'm attacking.
เจ็บมากเจ็บมากพี่
พี่ยิงให้แล้วพี่ยิงพี่ยิงให้แล้ว
ขอของหน่อย ไม่ไม่ไม่ผมไม่มีของ
ซ้ำให้แล้วผมซ้ำให้แล้ว
Deploying health drone.
ขอพาเริ่มมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Extended light mag here. Level three.
มันอยู่เนี่ยนะมันอยู่ได้นะ
โอเคพี่เฮ้ยพี่ตรงนี้มาบัตร เฮา
Hostile right here. Ring's not too far. forty-five left.
หนีหนีหนีมันหนีไปนู่นอ่ะ
ผมไปเก็บเฮฟวี่ก่อน
อ๋อมันมันมันโดนอีกตี้ยิง
เออพี่พี่เออพี่มาเอาผมมาเอาผม
มันโดนอีกตี้ยิงครับ
ผมอยู่ชั้นล่าง
We're close to the ring. thirty seconds left. Shield cell here.
ผมหา scope เซนตินะพี่คูณสามได้ยิ่งดี
ได้ได้ได้ ไอ้ตี้ตี้ปัญหาที่หนีอะเรามันไปโดนอีกตี้ยิงเลยนะ
New kill leader.
มันยังยิงกันอยู่เลย นะ
Watch for them.
ไม่ต้องชุบ
Last member's down. One squad closer to winning. Reloading.
ไม่เสียงไงวะ
ใครตกละวะป่ะ ใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ
ไม่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้ได้ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันเหมือนมันฟาร์มอยู่อะ
Frag out.
ตรงนี้
Listen, let's move here.
มันวิ่งมาทางนี้ พี่
Let's explore this way.
เหมือนตรงนี้ก็มีเลยนะผมไม่แน่ใจ
I'm taking shots. Firing.
ผมขอโดนเลือดหน่อยสิพี่
Reloading. Need to recharge my shields.
ทำให้ละ เฮ้ยระเบิดระเบิด
New kill leader.
อย่างนี้จะโดนว่ะ
พี่เจ ผมขอฮิวก่อนนะ
Patching myself up.
โอเค โอเค ผมกำลังมา
มันเข้ามันเข้าโดมมันเข้าโดมมันเข้าโดม
Healing up. New kill leader appointed.
เฮ้ย ตรงนี้
Enemy over there.
ถอยก่อนไหมครับ
You're being aimed at.
เขาหกสิบ
Target spotted.
ผมต้มยานะผมต้มยานะ ผมมาผมมาแล้ว
อยู่ข้างบนพี่ ก็แตก เจ็บมาก เจ็บมาก เข้าแปด เข้าเนื้อ
Reloading. Reloading.
เพื่อนมันอยู่ไหนอะ
Killed an enemy.
ตอนแรกเพื่อนมันก็เด้ง
ถ้ามันมันเข้าบ้านพี่ น่าจะเข้าบ้าน
Patching myself up.
ตอนนี้มีดีโวหรือโวไหมพี่
เอเนจีพี่จะหมดว่ะ ไม่แน่ใจนะ ผมยังไม่เติมเลย
ดีโวสีด้วยที่จังเลย
เดี๋ยวผมจะผมอุตส่าห์จะ finish แล้วก็
เฮ้ยพี่มัน
วางเนี่ย
อะไรวะ อ๋อมันคราฟของ
Frag out.
อืม
Recharging my shield.
เพิ่งยิงได้นิดเดียว มาขอดไว้เปล่า
ยังไม่เจอพี่ เหมือนมันอยู่ในตรงเนี้ย
Hostile right here.
เออพี่วางรั้วดัก
ตอนนี้มันตั้งป้อม
กินเลยพี่กินเลย โอ
น้องหนึ่งพี่
I'm taking shots.
้
Enemy down. One minute. Need to recharge my shield.
เฮ้ยมันดันผม โอ้โห แต่ ว่า
This time I'm down.
ตายละ มันตายละ เดี๋ยวตรงเนี้ยดันเต้ มันตกลาวาเหรอพี่ ไม่มีคนตกลาวา
ไอ้นั่นไงตัวตัวดาวไง
ขอ finisher หน่อยนะ โอ้ยไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาไม่ไม่ finishing ละ
Patching myself up. Need to re-
เพื่อนมาเพื่อนมาเฮ้ยคุณตี้ว่ะคุณตี้คุณตี้ ไอ้ผมก็ตก
Less than thirty seconds. Throw my grenade out.
พี่
ไอ้เหี้ยทำไมกูโชคร้ายจริงๆ
Healing up. Eyes are open though.
อ้า เอ็น ไอ เอ็กซ์ ตัวเดียวตัวเดียว เอ็น ไอ เอ็กซ์ ตัวเดียวครับตัวนี้
Reloading.
ดันเต้เหรออ๋อไม่ใช่เมนโอ้โห
ไม่ใช่มามาวีเวอร์ มันจะชุบเพื่อนตอนแรกมันจะชุบเพื่อนครับเพื่อนมันคานอยู่ตรงนี้
เออพี่เจไล่นะ เดี๋ยวผมเปิด port ให้พี่อิด พี่อิด ผมมาแล้ว
ได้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  พี่อยู่ตรงนี้
Set the portal.
เฮ้ย
ถอยเลยถอยเลยไปไปไปเลยไปเลย
Need to recharge my shield. Void running.
ไม่ได้ไม่ได้
Patching myself up.
ใช้ skill พี่ไหวเหนือสายน้ำ
พี่เจเสียวไหม
Heads up. Care package coming.
ฮู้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 
Recharging my shields.
พี่ไหวเหนือสายน้ำ โหอดแก้แค้นไอ้มาวีเวอร์
พี่โวผมยิงไอ้ไอเควินแบบแป๊บเดียวตายอ่ะ โอเค โอเค ผม ก่อแตกพี่ก่อแตก ไอ้นั่นอ่ะ ไอ้เวท
เข้าเนื้อ ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม
ผมขึ้นแล้ว อ้าว เดี๋ยวผมรอให้แล้วกัน
Reloading. Enemy down.
อันนั้นเฟดพี่เฟด
Hostile close.
เออเลือดไม่มี medkit
Eyes are open though.
medkit medkit
พี่ฝ่ายแล้วว่ะ
พี่อิดพี่อิด silent โอเคพี่ โอเค
I should go here.
ผมกำลังไอ้นั่นอยู่
กำลังกำลังพยายามพี่ มันเป็นไรวะทำไมจะซ้ำอย่างเดียวเลยวะ ตีอยู่นี่อีกตี อีกตีมาแล้วอีกตีมาแล้ว โอ้โหยาเกาะหมด
ได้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  ได้ energy
Recharging my shield.
เรือพี่เจ
ผมหมดแล้วนะ
อะไรนะอะไรหมดนะพี่
energy energy
เออผมแบ่งได้เดี๋ยวแป๊บนึงแบ่งสามห้านะพี่
Energy ammo here.
ได้ได้ได้
เดี๋ยว
ไอ้ยมันโดนอีตี้ยิงมันโดนอีตี้อยู่
รู้ชิวๆเข้าสามสิบ เข้าสิบหกโอ้โหเข้านิดเดียว
Reloading.
กระม่วงกระม่วงโดนไปห้าแปด กระม่วงอีโว มันก็โดนอีตี้ชาร์จอะ แม่งผมอยากได้ scope สองมากเลย
Phoenix kit here.
ยาเกาะเหรอพี่
Recharging my shields.
มันมีใครใช้ scope สองไหม
ผมผมใช้อยู่ เอาไหม
อ๋อไม่เป็นไรเองเองใช้ไปเลย
Another squad attacking. Focus.
โอ้
Thanks. Need to recharge my shields.
พี่เจมีโดน เรื่องไหมพี่
Just
Help run if you need.
two other squads remain.
อะไรนะครับ ไม่เลยครับใช่ไหมคุณเจ
Less than thirty seconds.
ใช่ปืนตีมัน
Rings nearby.
เอาไงครับเอาไงครับ
เออผมมีพอร์ตเอาไหมพี่ผมมีพอร์ตเอ้ยยังไม่มีนี่หว่า ไม่น่าทันพอร์ตไม่น่าทันด้วย
โหไม่ไหวแล้วว่ะแม่งดักเลยอ่ะ
เออตอนนี้เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
Just topping up my shield.
ต้องวิ่งอ่ะต้องวิ่ง
Ten left.
วิ่งเหอะพี่เดี๋ยว เออผมไม่เดี๋ยวผมรอให้มา
ไม่มีเลยครับ
They spotted me. I'm taking shots.
พี่วิ่งมาเลย
Setting.
โอ้โหไอ้สัตว์
ต้องทนวงเหรอพี่
Heads up. The ring's moving. Portal's ready. Recharge. Patching myself up.
นี่ไงเนี่ย
ตรงนี้พี่ตรงนี้
Enemy spotted.
บันเทาบันเทาโลเข้าเนื้อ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 
มันน่าจะโดนน็อกแล้วพี่มันโดนน็อกแล้ว
Arcstar out.
มันโดนโลกอินไซด์ยิง
โคอินไซด์โคอินไซด์
โลกกับครูเอ้ยอินไซด์ทั้งที่อินไซด์ทั้งที่
มันมีมันมีมันมีคน มีคนโดดลงไปนะโดดลงไปข้างล่างตัวหนึ่งนะ
โอเคพี่ เออข้างบนฮิวอยู่
You're in a hot zone.
น้องหนึ่งพี่ เอ้ยอย่าขวางดิเฮีย
Getting shot.
น็อกน็อกน็อกโคอินไซด์น็อก
Going to phase.
ไอ้โลกอินไซด์มันเอ้ยพี่ตรงนี้ กอดทองโลทองโลทอง
We should go here.
เอ้ายิงเองเฉยเลย
Patching myself up.
Recharging my shields.
โลกอินไซด์แม่งบังผม เฮ้ยเก้าเก้าเฮียเก้าเก้า เก้าเก้าจะเจออันนี้ไหมล่ะ เก้าเก้าเจ็บมากพี่
บัตรเท้าน็อกบัตรเท้าน็อก
Whole squad's down. We made the right choices.
Good. Go on now, say
อีกตัวตอนแรกอีกตี้เนี้ยมันมันโดดลงไปอะตัวหนึ่งอะ นี่ไงมันมันเติมชิวอยู่มันเติมชิวอยู่
We're close to the ring. thirty seconds left.
ผมไม่รู้นะกี่ตัวนะ
ผมเจอละ
เข้าเนื้อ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  เดือดฟาดเลยว่า ปืนเวลปืนโวมันก็ดีนะครับแต่แม่งหากระสุนยากมากเลยผมอะ
You are the Apex Champions.
ผมว่าโบชนะเก้าเก้าได้นะ